อ่ะนี่ เห็นไหม คือในการทำหนังสือเนี่ย มันก็จะมีเรื่องราวต่างๆอ่าที่เราค้นเราหากัน อย่างเช่นนี่ ไล่มาตั้งแต่ โอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะ ข้อมูลเรื่องราวในหนังสือที่ทำมันขึ้นมาเนี่ยนะครับ เนี่ย ให้รู้พัดยศด้วย ในหนังสือพาหลวงพ่อกลับวัดเนี่ย คุณจะได้รู้เรื่องของพัดยศหมดเลย ไม่ใช่แค่เรื่องราวพัดยศนะ คุณจะได้รู้ตาสัญลักษณ์ของแต่ละรัชกาลแล้วก็ตัวย่อ เห็นไหม นี่ตาประจำสัญลักษณ์ของแต่ละราชการ คืออะไรแล้วรู้ไหมว่าตาเนี่ยใช้ไปดูอะไรได้ ใช้ดูตาที่ตอบบนเงินพดด้วงไง
อ๋อ
ว่าเงินพดด้วงอ่ะเป็นเงินพดด้วง อยู่ในช่วงรัชกาลที่เท่าไหร่ นี่แบบเนี้ยเห็นไหม คุณจะไปดูตานี้ได้ว่าตาเนี่ยเป็นเงินพดด้วงที่ตอกในรัชกาลที่เท่าไหร่
อืม
เงินพดด้วงแท้กับเก๊ดูยังไง อันนี้แท้อันนี้เก๊ อ้าวถามเฮ้ยเงินมันก็เก่านะพี่ อ่าโค้ดมันก็ตอกเหมือนกันเนี่ย เนี่ยโค้ดก็ตอกคมเก๊ยังไง
จะตี
อ่าเนี่ยก็คมเนี่ยเงินก็เก่าเนี่ยพี่โอ๊ตแม่งมั่วแล้วเก๊ไงวะบางคนพูดอย่างนี้นะแต่มันเก๊ด้วยกรรมวิธีการผลิตที่มันผิดไง คือเงินพดด้วงเนี่ยเขาจะเป็นแท่ง
แป้ง
คุณจะต้องเฉาะ เนี่ยคุณจะต้องเฉาะ ขอไม้จิ้มฟันก่อนอาวุธหาย บนมือเลย อ่านี่ เห็นไหมเนี่ย เขาจะตัดมาเป็นแท่งยาวๆเป็นแท่งก้อนนิ้วก้อยเนี่ย เนี่ยคุณก็ต้องเฉาะตรงกลาง เนี่ยเฉาะให้มันเป็นรูร่องแล้วคุณก็ตอกเข้าสองข้าง ตี เห็นป่ะต้องมีรอยเฉาะแต่อย่างเงี้ย มันหล่อมันเลยมันไม่มีรอยเฉาะ
อันนี้คือต้องการ
เห็นป่ะนี่มันหล่อมาเลยมันไม่มีรอยเฉาะ เห็นป่ะรอยเฉาะมันไม่มี
มันไม่คม
อ่าเห็นป่ะเมื่อมันไม่มีรอยเฉาะมันหล่อมาเลยเนี่ย คุณจะมานั่งจำว่าเงินก็เก่าโค้ดก็ตอก ถูกป่ะเก๊ได้ไงเนี่ยมันก็เหมือนพระเครื่องอ่ะถ้ามัวแต่นั่งจำตำหนิคุณไม่รู้เรื่องกรรมวิธีการผลิตอ่ะ สุดท้าย คุณโดนพระเก๊มาคุณขายไป ถูกป่ะมันก็กลายเป็น พระมีปัญหา แล้วยิ่งเวลาพระเก๊เนี่ย ถูกป่ะ แล้วเถียงกันไม่ได้ว่าแท้เก๊ตรงไหนอะ ถ้าคุณเอากรรมวิธีการผลิตมาคุยมันก็จะจบยังไงเห็นแบบนี้เห็นป่ะ เห็นไหมถ้าของแท้เฉาะแล้วก็เอาค้อนตีสองฝั่งเนี่ยตีเข้า นี่ถ้าของเก๊มันหล่อมาเลย เนี่ยแต่ถ้าคุณไม่รู้เรื่องราวการเฉาะคุณไม่ดูตรงนี้เลยคุณดูแค่โค้ดตอก อ่า คุณดูแค่ความคม แล้วก็เถียงกันไม่จบ
ตัวตีมันก็มีตีเหมือนเหมือนสองขยักใช่ไหม
น่าตีนี่ไงตีสองฝั่งเข้าหากัน
อ่า
ไอการเคาะสองฝั่งเนี่ยคุณจะให้รอยมันตรงกันเป๊ะมันก็ไม่ได้
ครับ
แต่มันแต่ต้องรู้ว่าถ้าหล่อเลยเนี่ย ไม่มีรอยการเฉาะแล้วตีมันก็คือเก๊ไง
ครับ
เห็นไหม นั่นแหละครับผมจึงบอกว่าฉะนั้นในหนังสือเล่มนี้ที่ทำมาคือคุณต้องคุณต้องรู้แบบนี้เลยไม่งั้นคุณถึงจะเล่นได้ เอาอย่างง่ายๆคุณดูตัวย่อ นี่เดี๋ยวผมหาดูตัวย่อให้ก่อน นี่อย่างเงี้ยจปรรหนึ่ง จักรี อ่ะเขาจะมีชื่อย่อของเขาจปรอปร เขานี่จะมีเหรียญหนึ่งที่เป็นเหรียญรัชกาลที่หก ชื่อย่อของท่านวปร อ่าวปร search เหรียญหลวงพ่อหลุ่นวัดช้างเผือกให้หน่อย คุณเห็นไหมครับนี่คือเนี่ยชื่อย่อคุณจะรู้ว่าถ้าเหรียญลงจปรเป็นเหรียญรัชกาลที่ห้า อ่าเหรียญลงมปรรัชกาลที่สี่ จนมาถึงเหรียญลงวปรรัชกาลที่หก อ่ะนี่ ฉะนั้นผมจึงบอกว่าเหรียญเนี้ย ถูกเล่นเป็นเพราะหลุ่นวัดช้างเผือกกันมายาวนาน แต่อันนี้ไม่ใช่เหรียญหลวงพ่อหลุ่นวัดช้างเผือก ผมก็เคยขายเป็นเพราะหลุ่นวัดช้างเผือก ด้วยความที่ว่า เรารู้เท่านั้น แต่พอเรารู้มากกว่านั้น อ่า คุณจะเห็นไหมครับว่าเหรียญเนี้ย เป็นเหรียญ ของรัชกาลที่หก โดยลงเนี่ยตัวย่อว ป รอ แต่คนบอกว่าเนี่ยวชผ วัดช้างเผือก เนี่ย เขียนว่าวชผ วัดช้างเผือก
รอเป็นรอเรือ
อาจารย์รู้ว่า ไอ้คนที่อ่านคนแรกวชผเนี่ยตัวสำคัญ
ใช่ก็คือประเด็นไอ้คนแรกอ่ะคือใครไง
อืม
ก็กลายเป็นพ่อหลุนวัดช้างเผือกก็จะมาถามว่าอ้าวทำไมพ่อหลุนวัดช้างเผือกไม่แพง ทำไมพ่อหลุนวัดช้างเผือกไม่แพง ประเด็นคือชาวบ้านเขาก็ไม่ได้เคยได้รับมาจากพ่อหลุนไง ผมจึงบอกว่าทุกวันเนี้ย เขายัดวัดกันมานาน แล้วพอจะมาเอาทำให้มันถูกที่ถูกทาง บางครั้งไอ้คนที่ยัดวัดไปแล้วเขาก็ไม่ยอมไง เห็นไหมครับ อย่างเหรียญเนี้ย เนี่ยคือเหรียญรอหกวปร ฉะนั้นในหนังสือ เล่มที่ผมทำพาหลวงพ่อกลับวัดเล่มเนี้ย คุณต้องรู้เรื่องราวเหล่านี้ด้วย นี่ รวมถึงการดูพัดยศแต่ละอย่างอันนี้ลงให้ละเอียดเลยนะ ว่าเนี่ย ว่าพระประหลัดพระวินัยธรพระธรรมธรพระคู่สวดพระครูสังฆรักษ์ บางคนก็ไม่เข้าใจตำแหน่งพระครูสังฆรักษ์พระครูสังพระครูสังไม่ใช่ท่านคือหลวงพ่อเงิน ตำแหน่งท่านคือพระครูสังฆรักษ์เงิน นี่พัดพระสมุ พัดพระใบดีกา แล้วพระสมุพระใบดีกาพระประหลัดคือใคร เป็นฐานานุกรมของเจ้าคณะ นั่นแหละครับก็คือเรื่องราวที่หนังสือเล่มนี้ พอถัดจากตรงนี้ไปก็เป็นหลักการอ่านบาลี อ่าเลยเรื่องราวตรงนี้ไปก็จะเนี่ยเนี่ยคือหนังสือพาหลวงพ่อกลับวัด ที่ทุกคนจะได้อ่าน ซึ่งหลายๆคนก็พูดว่ามันไม่ใช่ตำราแต่มันจะเป็นตำนาน หนังสือเล่มนี้คือมันจะเป็นหนังสือที่ทำให้ทุกคนรู้เรื่องราว คุณจะรู้เลยว่าถ้า เหรียญสร้างปีนี้ อยู่ในช่วงรัชกาลที่เท่าไหร่ เห็นไหมอย่างเขาบอกโอ้สมเด็จวัดกลางคลองคอย นะ อยู่ในสมัยรัชกาลที่ สี่อย่างเงี้ย สองสามเจ็ดห้าอยู่สมัยรัชกาลที่สี่ผมบอกมันก็ไม่ใช่ ถูกป่ะเพราะรัชกาลที่สี่เนี่ย คลองลาดสองสามเก้าสาม ฉะนั้นสองสี่เจ็ดห้ามันต้องเป็นรัชรัชสมัยของรัชกาลที่สาม มันสำคัญนะ สิ่งที่ผมต้องเขียนให้เพื่อนๆในหนังสือเล่มนี้มันสำคัญจะได้ทำให้รู้ว่าในตอนนั้นมันเกิดเรื่องราวอะไร มันไปถึงเรื่องราวของการผลิตเหรียญเลยนะ ว่า ในอดีตนั้นน่ะทำไมในปีสองสี่เจ็ดห้าเป็นต้นมา ไม่มีการผลิตเหรียญ คุณสังเกตไหม เหรียญสร้างปีเจ็ดกว่าไม่เคยมี ไปสร้างอีกทีเยอะๆคืออะไรสงครามอินโดจีนไง
ครับ
อ่าพอมีสงครามเริ่มสร้างวัตถุมงคล มีเหรียญเยอะอีกทีนึงคือช่วงสงครามอินโดจีน พอหลังสงครามเหรียญก็ยังน้อยนะ
ครับ
มาสร้างกันอีกทีคือปีเก้าสามแล้ว ทำไมเจ็ดกว่าจึงไม่ค่อยมีการสร้างเหรียญ
ปฏิวัติเลย
เออ เราก็ต้องรู้เลย นะครับว่า ในปีสองสี่เจ็ดห้าเกิดการปฏิวัติ
ปฏิรูปเออ
ฉะนั้นเมื่อสถาบันพระมหากษัตริย์อ่อนแอสถาบันสงฆ์ก็อ่อนแอตาม เห็นไหมครับ และทำไมหลังปีเก้าสามจึงมีเหรียญเยอะ ก็เมื่อ นะฮะในหลวงรัชกาลที่เก้าเราขึ้นครองราชย์ ท่านก็เร่งทำให้คณะสงฆ์แข็งแรงโดยการพระราชทานตั้งสมณศักดิ์ไง ก็จะมีเหรียญฉลองสมณศักดิ์เนี่ยเกิดกันขึ้นมากเห็นไหม ในปีเก้าสามเป็นต้นมา ก็จะเกิดเหรียญพระเกจิขึ้นมากมาย เรายังต้องรู้ถึงแม้กระทั่งว่า สมัยก่อนเนื้อเงินใช้เงินอะไรทำ โรงงานเนี่ย มีบล็อกแบบไหนในการผลิตพระเครื่อง อ่ะอย่างเงี้ยคุณต้องคุณต้องได้เห็นเรื่องราวที่ผมจะลงในหนังสือพาหลวงพ่อกลับวัด หนังสือเล่มนี้ นี่คุณจะได้เห็นนะบล็อกในอดีต เห็นไหมเนี่ย ยุคหนึ่งเคยมีเอาเหล็กรางรถไฟ มาตัด แล้วแกะเป็นบล็อกปั๊มพัก อ่าเนื้อเงินโกงวัดก็คือเงินผสม เห็นไหมเนี่ยยุคหนึ่ง เนี่ยคือเหล็กรางรถไฟแบบชัดๆเลย อ่าอันนี้เขาเรียกเหล็กเพลากลมๆอันนี้เขาเรียกเหล็กเหลี่ยมอันนี้คือยุคเหล็กรางรถไฟเลยมันคือรางรถไฟผ่าครึ่งเลย พอคุณเห็นแบบนี้คุณเห็นด้วยตาตัวเองเนี่ย คุณจะเข้าใจการผลิตก็เหมือนเงินพดด้วงเมื่อกี้แหละว่าแท้เนี่ย มันเป็นยังไงเก๊มันเป็นยังไงดูร่องรอยการผลิตยังไง เห็นไหมครับ เนี่ยก็คือสิ่งที่นะผมจะถ่ายทอดออกมานะครับในหนังสือพาหลวงพ่อกลับวัด เนี่ยบล็อกแหวนเห็นปะ แหวนก็ทำมายังไงเนี่ยแหวนเป็นบล็อกแบบนี้ ฮะคุณเอาเหล็กใส่ตีปาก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  นี่แล้วเขาก็ม้วน
ม้วนแล้วก็
เข้ามาชนกันแล้วก็เชื่อม ใครที่บอกมันไม่มีจริงหรอกบล็อกเหล็กรางรถไฟใครจะเอานี่เพราะคุณวัดจอมบึง อันนี้คือบล็อกพระแท้ทั้งหมด เห็นไหมฮะ แล้วรู้เปล่าว่าบล็อกพวกนี้ เขาปั๊มโดยการใช้อะไรติด เนี่ยบล็อกแบบเนี้ย คุณจะเอาอะไรไปติดอ่ะน็อตก็จับไม่ได้ ใช้กาวหนังควายครับ กาวหนังควายทากับบล็อกแล้วติดกับเครื่องปั๊มติดกับแท่นปั๊มแล้วก็ปั๊ม นะผมจึงบอกว่าหนังสือเล่มนี้ผมจ่าเจ๋งมโนลมจุนปากเกตบกหมูแดง ทีมงานสันขวานน้องหนูธนกิจ ใครก็แล้วแต่ที่หาข้อมูลเนี่ยคือวงการพระเครื่อง มันต้องทำให้คนตาสว่าง แล้วแค่คำพูดเนี่ยมันทำให้ตาสว่างไม่ได้บางคนอำอะไรกันอำแบบเละเทะเยอะแยะมากมาย เหมือนหลวงพ่อทองสุขเหรียญรุ่นแรกไม่ใช่หน้าหลวงพ่ออย่างเงี้ย คุณเห็นป่ะ ยังเหรียญน่ะรอหกเล่นเป็นเหรียญวัดช้างเผือกอ่านว่าวชผเงี้ย ไอคนที่เก็บไว้ก็เรียบร้อยดิครับเจ๊งบงถึงเวลาความจริงเปิดเผยเหรียญบางอย่างบอกทันหลวงพ่อหลวงพ่อนั่งเสกหลวงพ่อตัวลอยได้ ที่ไหนได้ สร้างแจกงานศพ หลวงพ่อมรณภาพก่อน เห็นป่ะ ถ้าคุณยึดติด กับประวัติแล้วประวัติศาสตร์มันผิด เหรียญก็ลดคุณค่า อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ นะครับผมจะค่อยเช็คพระ ใช่กาวหนังควายอ่ากาวหนังควายเขาจะใช้ทำเกี่ยวกับเรื่องประติมากรรมโบสถ์ก่อน เคยเห็นหลวงพ่อเดินช้ารถไฟเนี่ย ฉะนั้นผมจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้ มันเป็นหนังสือที่ ที่มันต้องทำ นะครับให้วงการพระเครื่องเนี่ย ก้าวไปสู่คำว่า มาตรฐานสากลอย่างจริงๆ อ่าอย่างเงี้ย จ่าเจ๋งเนี่ยหาข้อมูลส่งกับผมทุกคืน ผมถามว่าเนี่ย ส่งให้ผมอ่านกันตีอะไรตีสองตีสาม อ่า ตีสองตีสามยังต้องนั่งอ่านทำลากันอยู่เลยเนี่ย ครับผมรูปหล่อกลับแล้ว เนี่ย พอศีลพอศีลไหน นี่เห็นป่ะ รูปเป๊ะเลย ไม่งั้นคุณก็จะไปหาศิลป์ดังๆศิลป์บางกะดีเพราะศิลป์ลางวาน นี่ และเหรียญทุกเหรียญที่อยู่ในเล่มนี้ ต้องมีภาพต้นแบบด้วย นี่อย่างพวกเงินเนี่ยออกวันไหนกันบ้างอะ เนี่ย เหรียญสชคืออะไรปลคืออะไร นี่อันเนี้ยออกวัดไหน ผมมึงบอกว่าหลวงพ่อเงินนายหอมเนี่ย ออกพระทั่วประเทศไทยกี่วัดอ่ะ ก็วันนี้ลงไปมีคนบอกเอ้ยพี่อันเนี้ย โอ้โหพี่ ผมบอกว่าที่ผ่าไปดูดีนี่เพราะเงินที่ออกวัดอื่นหมดเลยนะ เนี่ยอันเนี้ย เก้าเก้า ก่อนสองพันห้าร้อยด้วย อันนี้เฮ้ยพี่อันนี้ นะวัดท่าแหนรู้ใช่แต่อยากจะบอกว่าพ่อเงินเนี่ยเหรียญเนี้ยออกที่วัดท่าแหน ออกในวาระเดียวกันพิธีเดียวกัน ให้รู้ว่าเนี่ยเห็นไหมเขาปั๊ม จากโรงงานเดียวกันแล้วออกในพิธีเดียวกันดูซุ้มกระหนกหน้าดิ ฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ จึงเป็นหนังสือที่ผมคิดว่าถ้าคนไม่รักวงการพระเครื่อง ทำไม่ได้ แล้วทำเล่มเดียว ต้องทำให้จบ ต้องทำให้ถูกต้องที่สุดชัดเจนที่